www.clip.กระชอน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกคำพูดบายกระฉ่อนนะครับวันนี้กระฉ่อนพาเที่ยวมาอยู่ที่วัดบางแวกนะครับภาษีเจริญนะครับโดยท่านพระครูธีระธรรมานันท์นะครับเจ้าอาวาสวัดบางแวกเจ้าคณะแขวงบางแวกขณะนี้นะครับเป็นคืนวันที่6แล้วใช่ไหมครับพี่เงาะ
ครับผมพี่ใช่ครับ
และวันนี้ก็การแสดงก็มากมาย
มหกรรมสิงโตครั้งยิ่งใหญ่
ตอนนี้งานยังไม่เริ่ม
ยังครับ
เดี๋ยวผมกับพี่เงาะ
ครับผม
จะพาท่านผู้ชมไปเดินดูสถานที่ต่างๆว่าวันนี้มีอะไรมาสมโภชในงานมั่ง
ความยิ่งใหญ่ของวัดบางแวกครับวันนี้
ครับผม
ทีมงานครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มาวัดบางแวก
นะครับ
ขาดเสียไม่ได้นะครับต้องมาร่วมนะครับร่วม
เขาบอกเจ๊เก่งผัดกะเพราอยู่อ้าวอยู่ตรงไหนเข้ามาเลย
ทำบุญ สงน้ำกับหลวงพ่อเสือนะครับ
นะครับขอบพระคุณขอบพระคุณน้องๆไม่มีภารกิจหาที่นั่งเลยนะครับอย่าเกะกะ
เพิ่มบุญบารมีให้กับตัวเองนะครับ
นะครับให้เจ้าหน้าที่เขาเคลียร์อย่างเดียวอย่าขวาง นะครับเพราะแต่ละคณะเขาจะตั้งอุปกรณ์การแสดง นะครับน้องๆหาที่นั่งนะครับ ตอนนี้ เข้าประจำที่นะครับกับทางด้านการแสดง
และนี่ก็คือต้นเสาดอกเหมยนะครับที่เรายังไม่เริ่มการแสดงนะครับ
นะครับกราบเรียนให้ท่านทราบ
จะมีการซักซ้อมกันนะครับแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทางด้านทีมงานสิงโตเด็กนะครับเอา
ต้องไปชมที่อื่นกันต่อครับ
อันนี้สุดยอดของประเทศนะครับตอนนี้ พี่ครับ สิงโต นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อน.com นะครับในหมวดของกะฉ่อนพาเที่ยวนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดบางแวกภาษีเจริญกรุงเทพพระมหานครนะครับโดยท่านพระครูธีระธรรมานันท์นะครับเจ้าอาวาสวัดบางแวกเจ้าคณะแขวงบางแวกวันนี้จัดพิธีงาน มหาลังการจริงๆเลย
โอ้โหงานประจำปีของวัดบางแวกครับ
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเป็นมหกรรมอะไรครับพี่
มหกรรมโชว์สิงโต
สิงโตทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ครับระดับแชมป์อินเตอร์ทั้งนั้น
นี่
รวบรวมมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดเลย
หาชมยากมาก
ไม่มีแล้วครับ
ที่จะมารวมกันแบบนี้
ครั้งเดียวครับ
โอ้วันนี้ได้ข่าวว่าสิงโตนี่มีทั้งหมดกี่คณะครับ
วันนี้มีถึง17คณะครับ
แล้วไอ้ต้นนี่เขาเรียกอะไรครับพี่
นี่เขาเรียกว่าเสาดอกเหมย
เอาแล้วเอาไว้ทำไมครับเนี่ย
เอาไว้ถือว่าสิงโตทะยานขึ้นมาเพื่อกินดอกเหมยเป็นภูผาอย่างหนึ่ง
โอ้ที่ผมเคยดูในหนังไอ้หนังจีนหนังอะไรที่เขากระโดดกันใช่เปล่า
อันนี้ยิ่งกว่า
อันนี้หนักกว่าอีกเหรอ
หนักกว่าอีก
โอ้โหนี่งานเริ่มยังครับ
วันนี้แชมป์ชนแชมป์
เหรอ
นี่แชมป์ชนแชมป์
อยากดูงานครับ
วันนี้มีทั้งต่างประเทศ
ครับ
ในประเทศดาราทีวีมาครบหมด
โอ้โหอันนี้เริ่มยังครับเนี่ย
จวนแล้วครับตอนนี้
ใกล้แล้วนะครับ
ได้เวลา
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสู่บรรยากาศการแสดงแบบสดๆกันเลย
มหกรรมสิงโตครั้งยิ่งใหญ่ของวัดบางแวกครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเลยครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com